สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ อีฟ พุทธิดา โพสต์อาลัยเศร้า อาต้อยเศรษฐา เสียชีวิตแล้วในวัย 77 ปี อาต้อย เศรษฐา ศิระฉายา เสียชีวิตแล้วในวัย 77 ปี หลังป่วยมะเร็งปอดระยะที่ 4 อีฟ พุทธิดาลูกสาว โพสต์สุดเศร้า แฟนคลับร่วมส่งกำลังใจ อีฟ พุทธิดา โพสต์อาลัยเศร้า อาต้อยเศรษฐา เสียชีวิตแล้วในวัย 77 ปี อีกหนึ่งข่าวร้ายของวงการบันเทิงไทย เมื่อมีรายงานการเสียชีวิตของนักแสดงรุ่นใหญ่ ผู้เป็นที่รักอย่างอาต้อยเศรษฐา ศิระฉายา ที่ก่อนหน้านี้ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องจากโรคร้ายที่เป็นอยู่ ซึ่งล่าสุดมีข้อมูลยืนยันว่าอาต้อยได้เสียชีวิตในวัย 77 ปี หลังจากที่ต้องเข้ากลับไปรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งปอดระยะที่ 4 เพื่อทำคีโมอีกรอบในช่วงเช้าที่ผ่านมา 20 กุมภาพันธ์ 65 โดยก่อนหน้านี้อาต้อยมีร่างกายที่ซูบผอม เนื่องจากผลของการทำคีโมทำให้นักแสดงอาวุโสทานอาหารไม่ค่อยได้ จนต้องให้อาหารทางสายยาง กระทั่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ทางด้านลูกสาว อีฟ พุทธิดา ก็ได้โพสต์ข้อความแจ้งข่าวร้าย ซึ่งก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจอย่างมากมาย อีกทั้งก่อนหน้านี้ยังมีโมเมนต์น่ารักอย่างมาก ที่คนบันเทิงต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น เมื่ออีฟ พุทธิดาลูกสาวอาต้อยเศรษฐา เปิดคลิปของคุณพ่อ นั่งรถเข็นเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล และมีบุรุษพยาบาลตัวน้อย ช่วยเข็นรถเข็นของคุณตาต้อยอย่างน่าเอ็นดู นั่นคือน้องมีบุญ หลานชายอายุน้อยที่คอยเป็นกำลังใจสำคัญให้กับคุณตา สำหรับการเดินทางเข้าโรงพยาบาลของอาต้อยเศรษฐา นั้นเป็นอาการป่วยโรคมะเร็งปอด แม้จะต้องทำคีโมอย่างต่อเนื่อง แต่กำลังใจของอาต้อยก็เต็มร้อย เนื่องจากครอบครัวแล้วก็มีคนบันเทิงอีกหลายคนที่ต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้อย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามทางด้านอีฟ พุทธิดา ก็ได้มาโพสต์รูปท้องฟ้า และเขียนแคปชั่นว่า 4.42 ซึ่งก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจอย่างมากมาย หลังทราบข่าวว่าอาต้อยได้จากไปแล้ว ปิดตำนานนักแสดงรุ่นใหญ่ท่ามกลางความโศกเศร้าของแฟนคลับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ